ที่ยิ้มก๋วยเตี๋ยวนะ
อ่า มามา
วี
หมดเวลาแล้วเร็ว
ทำเชิญเชิญเลยเชิญเลยเชิญเชิญทางนู้นเลยสองโต๊ะกำลังรออยู่ อันนี้นี่เพื่อนซีถามดู
อืม
เชิญทางนู้นเลยนะ
เออ
นี่นี่ในกบเขารออยู่นะ
เออเขาไม่ซีเท่านี้ไอ้พวกนี้ซีซัวทั้งนั้น
มามาจากแปดริ้ว
ทำเป็นเจ้าบ่าว
เฮ้ยเงียบเว้ยเฮ้ยเงียบ
นี่อย่าอย่าน่าเกลียดน่าเกลียดร้อนร้อนเดี๋ยวจะขึ้นไป
เออ
นี่ถือไปถือมาเก็บไว้ข้างล่างได้ไหมเนี่ย
ไม่หรอกเราเราไม่เรา
ไอไอไอคนร้ายเอามาประสงค์
คนเรามันมันก็ดีก็ดีอยู่ที่ตัวมันไม่ได้อยู่ที่การกระทำ
ประสงค์เอามา อ่าใช่ ไม่ใช่อยู่ที่หน้าตาด้วยกูไม่ได้พูดว่ากูหน้าตาดีกับมึงนะ
มันปนกันอย่างอะไร
เออมันไม่ไม่รู้อะไรมัน
ป้าลองกินกินนี่กูลองกินของมาให้ไม่กินเลย
ไอ้จานนี้ถ้าพูดถึงบวชยาวๆนี่
ไม่เป็นไรไม่
ไปไกลเลย มีแววเทศมีแววเทศดี
อ่าใช่ ใช่เอามา
มีแวว
รู้คนเดียว
มันจะยาวได้ไงสามวันสองวันสองวัน
รู้คนเดียว
เฮ้ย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 
ตัวอะไร
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ลองดูนี่มั่งเนี่ย
นี่เดี๋ยวฟางในกล้วยจะ
เอาจิบไปเอาเลย
อ่า
ไม่เมาหรอกสักที
นี่ดรนำชัยห้างานนะวันนี้
อ่า
เออ
อย่าถ่ายอย่าถ่ายมัน
ห้างาน
top secret
เดี๋ยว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 ไม่ไม่รู้อะไรอีกแล้วไม่รู้
อืม กูว่าแล้วจิบหาย
ไม่รู้อะไรละ
มึงไม่รู้อะไรอีกแล้ว
ไม่รู้อะไรอีกแล้ว
รู้แต่ลืมนึก
แม่ง
เออลืมนึกไปนะพวกนี้
เผลอดิเฮีย
เออ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน
เอ็งดูเนี่ยไอ้เพื่อนบริการให้เสือไม่ดูเลยนะ
อืม
ขอบคุณสักคำก็ไม่มี
กูลืมไปวันสกูรูท
มองหาใคร
เขาก็จะ
ป่วย
เขาก็จะ
เฮ้ยก็เป็นที่ล่ำลืออยู่นะเป็นที่
อืมพวกเรามันก็เป็น
เออร่ำลือร่ำลือ
ล่ำลืออยู่นะ
มึงต้องบอก
ร่ำลือร่ำลือ
หมอหมอยังพูดเลยนะ
กูเป็นระยะระยะว่ากูควรทำอะไร
อืม
หมอก็ยังบอกว่า
มึงมาต่อว่ากู
เผลอเผลอ เผลอ
เออ
นะกูก็ขอบใจกูไม่งั้นกูก็
เผลอๆวันนี้มึงเอ้ยจ่ายมีอะไรดี
อ้าวชิบ
ไม่รู้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนท่าน
หายแล้วเอากูอีกแล้ว
แต่ว่า
ตายยังวะ
อู้
ต่อไปเนี่ยมึงบอกกูเป็นระยะระยะว่า
ไอ้ไอ้ถาถา ไอ้เพื่อนท่าน
ควรทำอะไร
กูให้หวยเลย
ตายยังไอ้ไฟนั่นน่ะ
มีอะไรดูฮะ
แปดแปด
ฮะ
ไอ้ไฟนั่นตายยัง
สวัสดีครับหลวงพ่อ
ยังไม่ตาย
ครับไม่ถ่ายนี่หันหันหลังมานี้ไง
แต่ มะเร็งอะนะ ก็คง
ถ่ายทางนี้ตัวถ่ายทางนี้
เมื่อคืนเมื่อคืนน้ำแกงหกเลอะจีวรเว้ยไม่อยากพูด
ให้คีโมฉายแสงไปสองรอบแล้ว
ตรงไหนเหรอ
รอไม่ได้
ตามตามสนอง
พูดให้เคลียร์ไว้ต่อย
รุ่นยังไง
เดี๋ยวเจอพระเตะมึงรู้
ไม่อาจารย์นะพาไอ้ไอ้หลานเราเข้าโรงเรียน
โดน ผมเคยแล้ว
เอาสามไปแล้วเข้าไม่ได้
แกแกรักมากไง
แล้วมันก็ล้มป่วยเป็นมะเร็ง
อืม มาบ่อย
แย่เลย
ตามไปแล้วเราเข้าไม่ได้ไง
มาบ่อย
กูไม่เคยกลัวเลยแม่งขอให้ทั้งโคตรเลยมาเลงกูนะกูให้ทั้งโคตรเลย
เดี๋ยวเขาจะคืน
อืม
ถ้ามายิง เออ มายิงกูก็เอาเอาไม่ไหว
ยังไม่ทันยิงกูยังเพ่นเลยขึ้นแท็กซี่อ่ะฟังไงเพื่อนนั่งให้หมดเลย
อืม
เป็นมะเร็งเลยเหรอเห็นไหม
ขาดเลย ยังไม่ทันเล็งเลยเพื่อนยังโดดขึ้นแท็กซี่เลย
บอกแล้วกรรมตามสนองพวกเราอย่าไปคิดโกงใคร เชื่อดีสุด
อืมใช่
อืม
แล้วมันไม่สบายใจนะจักรนะ
นี่นี่พูดเพราะกูกำลังจะคิดโกงอยู่ กูเลยไม่คิดเลย
แล้วมันไม่สบายใจนะจักรนะ
เออกูกู
เราอายุวันนี้ไปโกง
เออใช่มันนอนผวานะจักรนะ
เออกู เออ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 พูดเพราะพูดเพราะ
อืม
สามหมื่น
กูไม่คิดโกงใครเว้ยแต่อย่าใครอย่าเบอให้กูโกงก็แล้วกัน
มันก็เข้าเข้า
เอาเข้าหอวัง
หอว่างเหรออ๋อเขาได้เขาได้เขาได้สามหมื่นฝ่าทีหลังมาเอาอีก
อ้าว
ห่อไปทั้งหมดเท่าไหร่
โอ้โห
ฮะ
ทั้งหมดเลยอ่ะ
ประมาณสามหมื่นห้า
อืม
อู้เด็กๆ กูไม่คุยไอ้เรื่องเงินแค่สองสามหมื่นนี่
คนไอ้
กูไม่ กูไม่กลัว กูมีเพื่อนกลัวอยู่ เงินสองสามหมื่นนี่ธรรมดา
ไอ้เด็กไม่กี่วันนี่เองเนี่ย
มันเข้าไปนู่นแล้วเดี๋ยวไปอยู่อยู่ชลบุรีแล้วไปอยู่
ใช่เลย
เข้าชลบุรีโรงเรียนอะไรวะเดี๋ยว ตอนนี้มันมันทำงานด้วยขายของให้ของ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นทำงานได้แล้ว
เขาให้เขาให้งานไปอยู่ในบริษัทเขาเลย
มันยังมันมันโตขนาดนั้นแล้วเหรอ
เขาส่งเรียน ส่งเรียนมันต้องสิบแปดสิบเก้าแล้ว
เฮ้ย
จริง
คิดว่าสิบเอ็ดสิบสอง
สิบแปดสิบเก้า เอารถไปใช้คันหนึ่งมีรถไปใช้คันหนึ่ง
แสดงว่ามันมันก็โตแล้วเว้ย
โอ้เล็กแก่ไหม
มันน่ะโตตามปกติ ไอ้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 พวกเราเนี่ย
มันน่าจะตายกันได้นะไม่ใช่แก่
ไอ้พวกเราเนี่ยจำมันได้แต่ตอนเด็กไง
วายพูดจะบ้าตาย
แก่ผิดปกติ
อย่างมึงเนี่ยก็จำมันได้ตอนเด็ก
เขาเรียกแก่ผิดปกติ
แต่มึงลืมไปว่าเราแก่เพิ่มขึ้น
อืม
มันก็โตขึ้น
แล้วแล้วเองดูป่ะเองเข้ามาดูป้ายป่ะนี่ห้าปีนะ
ไอ้ที่ มึงกับกูอะ
อ่าปรึกษาท่านประธาน
มึงอาจจะโดนพระเตะเหมือนกู
ใช่เพราะถือกล้อง
เพราะว่าเราสนิทแกมากไง เรามาบ่อยไง แกก็จะเตะเราให้เพื่อนดู
ศูนย์เก้าเออ ใช่ศูนย์เก้า
แล้วมันแล้ว
กูโดนแน่นอนเลยเฮียถ้ากูพูดมากนิดเดียวกูโดนเลย
เก้า
คือทศวรรษนั้นไง
พูดมากไม่โดนอะขึ้นไปถ่ายรูปอะโดน
กู อ่า
แล้วแล้วมันสม
ให้ให้รูปให้เขาบอกว่าอย่าไปลงเขานะ
สมควรแล้วยังที่เลิกเป็นเพื่อนอะไรกัน
นะ
รูปรูปรูปเขาอย่าไปลง
ได้แล้ว แค่
เออ
เขาเขา
ความ
กูรู้แล้วกูตัดเขาออกตลอด
เขาไม่ให้ถ่ายรูป
เพราะว่า
ไม่
เมื่อใหญ่อะ
คือตอนนี้มันไม่มีใครเอาแล้วนะ
เออใช่เขาบอกกูเขาบอกว่า ถ้าเวลาเขาหยิบตังค์เวลาอะไรต่างๆเนี่ย อย่าให้ให้ออกไป อืม
ออกไปไม่ได้
อืม เพราะเขาเป็นพระไม่หยิบตังค์ใช่ไหม
พลาดเลย มาแล้วอย่างเงี้ยมายืนเงี้ยกินกินกันอยู่
เออเขานั่งไปโต๊ะอาหารใช่ไหมเออ
พลาดเลยพลาด
ไม่ไม่ต้องไปคิดหรอก
ใช่
สายป่าด้วย
เออขอบใจมากไว้วางเออกูรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวกู
มันเป็นใจเรา
จะไม่หยิบตังค์ต่อหน้าโยมนะ
ตัดในโน้ตบุ๊กกูเข้าไปตัดได้
เมื่อกี้ก็บอกว่าให้ใส่ป่าโอ้ไม่เอา
เออ กูเข้าไปตัดได้
เดี๋ยวมันเครียดเลยฮะเดี๋ยวเครียดเลย
อืมอืม
พระเครียดเลย
ตัดเอาออกโดยเฉพาะใช่ไหม
เวลาเข้า
เออ
เข้าโน้ตบุ๊กตัดได้ อืมอย่าเอากระมังเพี้ยงกูอะ
ไปอยู่ใกล้ๆโดนแล้วใช่ไหมง้างตีนแล้วเนี่ย
อืม
เออรู้ที่ไม่หาให้ไปนั่นรู้
เออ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 
เอาไปไม่เหมือนก่อนไม่นั่นเดี๋ยวแกแก
อืมอืมเออเออเข้าใจแล้วเพื่อนเออเออเดี๋ยวกูลบทิ้งเลย
กูรู้ว่ามันชอบกินปลา
เออมีจานตั้ง
อ่ะดีเจ
เฮ้ย เดี๋ยวไปออกอากาศ
คนที่คน
ใจดีอยู่
ออก
ที่ปลื้มมึงมากที่สุดเรื่องนี้คือใครรู้ป่ะ
เมียเมีย
ไอ้ต้อง
ไอ้บัน
ไอ้บัน
เออ ไอ้บันไม่มาเหรอ
เมียว่าเมียมากกว่าเมีย
เออ ไอ้บันมันมาไลฟ์ส่วนตัวตลอดอ่ะ
มันติดราชการก๊อฟ
เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กูมีแฟนคลับเพิ่มแล้วหมอธนิต
ไอ้บ้าแม่งตีหาพ่อ หนุ่มเอ้ยหนุ่มเอ้ย
โอ้มึงได้แฟนคลับที่ดีเพราะอะไร
แกว่าง
ไม่แกดูทั้งวัน
เออแกว่าง
ยกเว้นวันที่เขาพาแกไปให้คีโมแผนก
เออ
ไม่พอหรอก
ใครใครพูดถึงใคร
หมอธนิตหมอธนิต
ธนิต
หมอธนิต add มาตลอด
แต่มึงพูดอะไรให้เราบัดระวังนะเว้ยผู้มีพระคุณกูนะเว้ย
อืม อืม หมอธนิตอ่ะ
เออ
อืม
รักษาลูกรักษาเมียกู
เออเออ รักษาลูกรักษาเมียเออแล้ว
มึงพูดอะไรดีๆหน่อยอย่าพูดผิดหูกูไม่ได้
เออ มึงโมโห
เอ้ที่กูพูดมาเนี่ยกูพิจารณาแล้วก็ยังโอโอเค
โมโหแม่กูโมโหนะ
อืม
อยู่นะ
เออ พูดมีแต่พูดดีทั้งนั้นเลยอวยอวย
เออเราถ้าพูดไม่ดีไม่ได้
เฮ้ยเป็น
อืม
หมอธนิตเนี่ย
ไงกิจการในนี้
อืม
หาหมอทางนี้อยู่
ดีไหม
หมายหมายถึงอะไร
ไอ้นี่ ความคิดมันน่ะไอ้
รถรถเลิกเลย
หมอธนิตไม่มีอะไรไม่ดีหรอกไอ้ห่าจ่า
อ่าใช่
ไม่
เอ้ย
ไม่
ดี
ไม่เหมือนมึง
มึงฟังกูก่อนดิมามึงอายุป่านนี้แล้วนะยังยังความคิดไม่มีการ
ภาวะตอนนี้น้ำมันลงแก๊สขึ้นเนี่ย ไม่มีไม่มีเลย
ไอ้เมาดู
พัฒนาขึ้นเลย
หยุดหมด
ใครกระหลอกกว่าดูดิเออไอ้ดู
เลิกเลย เลิกเปล่า
มันไม่มีลูกค้าไง
ดิใครหลอกกว่าเออ
แล้วเลิกก็เปล่าเลิก
ไม่
มึงอาจ
นี่
ได้เลิกเพียงแต่ว่าไอ้ไอ้อู่ที่อู่ที่
จะรอว่าแต่กูกูอะน่ารักกว่ามึง
กูไม่ได้ยิ้มนะกูยิ้ม
งานหลักเคย เคยทำเปลี่ยนแก๊สก็ก็กลายมาเป็น
เสร็จกูเออเสร็จกูกูหลอกว่า
ซ่อมรถธรรมดา ซ่อมรถใหญ่
ไม่ต้องทะลึ่งแล้ว ถ่ายอยู่เนี่ย
มึงคิดดูอะมึงนี่อายุป่านนี้แล้วมาความคิดไม่พัฒนาเลยมาหาไอ้หาไอ้หมอนิดไอ้หมอนิดมันก็ตายจะตายหามันตายแล้วมึงจะหาใคร
เฮ้ย
เออ
เอาแบบกูนี่กูเดี๋ยวนี้กูหาหมอที่เก่งๆหนุ่มๆสาวๆเว้ย
เอางี้ดีกว่า
ยังไงเราก็ตายตอนมันอะ
กูกูกูว่ามึงตายก่อนกู
อ๋อมาหมอธนิตแกผ่าขาให้ลูกลูกสาวไอ้เรวัต
เฮ้ยสตีน เอาจริงจริง ตายก่อนกูแน่เมาเนี่ย
กูนึกตั้งนาน
ตายก็มันยังไงไม่รู้
ตายก่อน
เออใช่เลยวัด
กูไม่เอา
กูแน่
มันโพสต์ในไลน์
คนไอ้หมอแก่ๆเดี๋ยวหมอแก่ๆหมอที่
เออใช่
เอางี้ดีกว่า
ซีซีกันแล้วตาย
แล้วหมอบอกจำไม่ได้
เอาเอาเอาว่า เอาว่าใครตายก่อนมามามาหากันนะ
เออน่ะใครตายกูจะไปหาไปงาน
เออเออเออไป
ไม่ใช่กูว่าหาหมออะมึงก็
ไม่ไม่เอาเอาใครตายก่อนมาหากัน
ไอ้ที่ใครตายเนี่ยมันมันเรื่องทำมันได้หาหมอหาหมอหนุ่มๆสาวๆไว้ก่อน มันได้ตายทีหลังเรา มันได้ดูแลแล้วจะตลอดไม่ก็ไปหาอย่างไอ้หมอนิดดิมันตายก่อนเราหาใครอ่ะ
อืม เออเออให้กวมพูดบ้างไอ้กวมไม่ยอมพูดมันกินอย่างเดียวอ่า
มันฉลาดนะ
ผมฉลาดเลยฉวย
บอกให้เพื่อนสบายใจ
ท้องท้อง
ฉวยโอกาสตอนเพื่อนผมคุยเนี่ย
หน่อย
ท้อง ท้องดิท้อง มันต้องกินท้อง
อืม
เพราะปลาตัวเมีย
บอกให้เพื่อน
อ่
ท้องมันมันขี้เกียจจะท้องท้องแล้วเด็ก
สบายใจ กูกูก็
า
ขี้เกียจเลี้ยงลูก
แก่แล้วถ้ามึงตายมึงมาบอกกูด้วย กูจะได้รู้แล้วไปร่วมงาน
อ่า
เอ
จบ
อ
อ่าอ่าอ่า
ชาวนักกิจเลยนะ
มันไม่กล้าหรอกไม่กล้ามาหากูตายแล้วก็ไม่กล้ามาหากูไอ้เมาเนี่ย
อ้าวใช่ไหมพอเราสูงอายุบางคนแม่งเป็นโรคหัวจงหัวใจ ไอ้ชิบหายลูกรับโทรศัพท์ไม่บอกอีกกลัวพ่อหัวใจวาย
อ่า
อ่าเห็นไหมไอเราก็ไม่รู้เรื่องรู้ราว
อ่า บอกแล้ว เออ
อืม
มึงอย่าเอาสาระมากสิโอ้
แดกไว้กูสาตักให้ไม่แดกโอ้โหมันก็
มึงมันนั่งโต๊ะเฮียแต่มันเอาแต่สาระ
โอ้ย
แดก
มึงไม่
กูใส่ไป
มันดิ
ได้เรื่อง
แดกแต่เหล้า
เดี๋ยวมันก็รวมกันในกระเพาะเองใส่ไปกินกินไปด้วยกันเลย
เฮีย
มันมันอดมานานแล้วไปบวชอดมานานเดือน
ไอ้ตัวเฮีย จะเอาจะเอาจะเอากับแก้วใส่เหล้ามันนิสัยไม่ดี
แล้วมึงแล้วมึงกินแล้วรวมกระเพาะเดียวกันป่ะรวมกระเพาะเดียวกันป่ะผ้าไหมเทใส่บาตรทั้งหมดแล้วกินเลยรวมๆกันเลยไปดูผ้าไหมอยู่ไหนว่าเรียกผ้าไหมมาดิ
มันก็ เอะเวท มึงน่ะไอ้เฮียพอกันมึงเตะเลยเตะเลย กูไม่กล้าเตะเพราะกูเฮียมากกว่ามัน
เออ
อืม ไอ้เมาเดี๋ยวเตะซะนี่ฮะ
เออเมานี่พูดไม่รู้เรื่อง
ขู่ขู่ไว้ก่อน วันนี้นะระวังอยู่อย่างเดียวนะ
เฮ้ยเฮ้ยจอ
เออ
อือหือ
เฮ้ย
ของชอบมาแล้วเว้ย
วาง วางมันบนวุ้นเส้น
ไม่ได้ห้อย
อ่าอ่า
เลย
ไม่ได้ห้อยจอ
เฮ้ยมันต้องมันต้องมีน้ำจิ้มหวานๆหน่อย
อ่า
มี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 
คว้าทวนแทงชวบ
นี่นี่นี่
อืม
มากูก่อนเพื่อนเลยไหม
ร้อนนะเว้ยร้อนไอ้จ่าร้อน
นี่นี่นี่เดี๋ยวจิ้มนี่ไอ้นี่มัน
เก่งกว่า
ร้อน
เจ็บโชว์
โอ้โห
เจ็บโจอร่อยดีเปรี้ยวๆ
อร่อยผสมกัน
เมาแล้วกินได้หมดอะเฮ้ยมันร้อนนะเว้ยจ่า
เอ้ยมาใครวะ มาใครวะ มาคนเดียวหรือมาเอง
ไม่เอา
ไม่ให้มึงหรอก
กูกูกูผิดเองกูผิดเองกูรับมันมา
อืม
เฮ้ยไม่เป็นไรผมไม่ได้ขับรถนายขับเลย
อืม
สบาย
แฟนคลับ มีแฟนคลับ
อืม
เฮ้ยล่อไปทั้งลูกเลยเดี๋ยวนี้กายไม่ออกนะ
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนไหมครึ่งครึ่งก็พอไอ้ปัว
มันไม่ไม่ไม่กล้าให้กูขับแล้ว
เดี๋ยวฟันจะหลุดร้อนไหม
ไม่กล้าแล้ว
ไม่ร้อนนะอ๋อแสดงว่า ส่งข้างบนหมดแล้วเอ้ยใช้เบอร์กูนะ
ไฟว่างเหรอ
ให้เปล่า
ถามเมียกูสิเมียป้าเมียกู
อืม
เดี๋ยวปลาอื่นไปเปลี่ยนปลาสวาย
นี่ไอ้ห่าไม่รู้จะกระดึงแล้ว
กูไปเลี้ยงก็ดูเล่น
มันเพื่อนเฮียอะไรมึง
เก็บลูกกระดอเลย
ไม่รู้จะกระดึงให้กูเลย
เอ้ยไปบอกเมียบอก เราเอาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวรถไปทุกให้มาเยอะสามตัวพอ
ปลาอะไรวะ
ปลาบึกปลาบึกของเราแม่
อ้าวก็ใช้มันก็มีไม่ใช่เหรอบ่อหลังบ้าน
ก็มีมันเลี้ยงเจียวอะไรบอกนะ
ก็ที่ไอ้ ที่ที่ไอ้ที่ไอ้ประมงหมอเลี้ยงไม่ได้เนี่ย
ได้ กูว่า กูว่าถ้า
ได้
มึงไม่ได้ขับรถมาเองกูก็จะช่วยถาม
ปลาหนังเลี้ยงได้
แล้วนั่นเอาไหมห่าน
ส่งมึง นะ
แล้วที่บ้านกูจะเป็นสวนสัตว์อยู่แล้วห่าน
ขับรถมาเองก็แล้วไป
ให้ห่านใส่บ่อแล้วมันวิ่ง
ลืมไป
เห็นมามาเลี้ยงตอนนี้ตัวเนี้ยเท่ากับเป็ดตัวใหญ่อะ
กัดมันกัดด้วยไม่ได้มัน เอาเอาเอาเดี๋ยวไปใส่บ่อ
นกหัวจุกอีกหกตัว
ใส่ใส่บ่อให้แม่งวิ่งว่ายในบ่อโอ้มีคนตกปลา
และและ
กูเปิดร้านอาหารแล้ว
แล้วทำไมมาเมียกูไปซื้อลูกตัวเท่าไหร่ป่ะห้าร้อย
ไหน
ลูกหานะ
ไปซื้อมาบอกโอ้ยสองตัวห้าร้อยก็แพงอะ
เปิดเปิดเปิดที่ไหนเปิดที่ไหนข้างๆโรงงาน
แพง
แต่
เปิดหน้าบิ๊กช็อปไง
เดี๋ยวเนี้ย
อ๋อ
เปิดนานแล้ว
แต่ยัง
อ๋อ
ปีแล้ว
แหมกูรู้กูไปแดกกันนานแล้ว
แต่ถูกผสมบาบุรีนะ
ฮะ
กูรู้กูแดกนานแล้วเซ็นชื่อเจ้าของร้าน
ทำไม
กูแดกกูแดกไม่ยัง
เฮ้ยไม่เปิดร้านเปิดแต่แค่บ่อตกปลา
เออได้ได้ได้กูแดกได้กู
กูแดกอยู่
แดกเจ้าของบ่อตกปลาก็ได้
แล้วถ้าเรากินเล็บผสมกับไอ้นี่เป็นไง
ก็ก็เมาอ่ะ
อาหารมาเลี้ยงอะ
ถ้ากิน
จะไปซื้อที่เนี่ยไอ้ตลาดปลา
ผสมไม่เป็นไรนะ
มัน
ฮะ
สวยงาม
ได้เพราะ
ห่าน
มาขาย
ไอ้นี้มันก็คือเหล้าสกุลบารันดี
เล็กๆตัวเล็กๆอย่างเนี้ยมันจะเชื่อง
เออเลี้ยง
อืม
เพียงแต่คน
เล็กๆแล้ว
ไม่ได้
ไทยเนี่ยค้นพบวิธี
เลี้ยงเล็กแล้วก็
โดยเฉพาะคนที่ค้นพบคือคนอีสาน
แล้วพอโตหน่อยมึงปล่อยนะ
ค้นพบว่ารีเจนซี่เนี่ย
กัดคอกหน่อยแรกให้มันอยู่
ถ้ากิน
เออ
ที่ก่อน
แบบบารันดีไม่อร่อย
เป็นที่ พอมันโตถ้าทับเป็ดนี่หนึ่งตัวทับเป็ดแล้วเลี้ยงมาเดือน
ต้องเอามา ผสมน้ำแข็งโซดาน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็วิ่งเข้า เข้ามาคอกเอง
หอม
ถึงอร่อย
เข้าคอกเองอะไรอย่างแล้วมันจำบ้านมันไม่ใช่ทิ้งตัวไปเหมือนเป็ด
กูนี่เคยปล่อยไก่ไง กูไปบุรีรัมย์
อืม
แล้วมันกินหญ้ากินหญ้าเตี้ยงเลย
เพื่อนกูก็พาไปภัตตาคารจีน
เดี๋ยวต้องขังหน่อย
แล้วก็สั่ง
อืม
เออ
บารันเอ่อเนี่ยรีเจนซี่ขวดโซดาน้ำ
อืม อืม
กูก็สะกิดมันเฮ้ย
ถามถามเมีย
เมื่ออาทิตย์ก่อน
ไอ้แพร
ให้ปลาไหม
เมื่อกี้มึงกูเห็นมึงสั่งโซดา
เราไปถามเราไปถาม
ถามแล้วมีเบอร์
น้ำมันบอกเออ
อืม
ที่ไหนแล้ว
ใช่เอามากินกับรีเจนซี่
มีแต่เบอร์เอง
เออ
กูก็อ้าว
มึงโทรไปถามเลยปะ
เขาต้องเอาแก้วมาแล้วกินกับบารันดีแล้วเอาน้ำตบไม่ใช่เหรอ
อันนี้ด้วย
เอ็งจะเลี้ยงไว้ทำไม
มันบอกมึง
เออ
มีเวลาเลี้ยง
อย่าไปบ้าตามฝรั่งมึงดูสิทุกโต๊ะเขาก็กินอย่าง
กูเลี้ยงไว้ก็ดูเล่น
ความสุขทางใจอะนกหัวจุก
ที่กูบอกมึงเนี่ยนะ
อืม
กูหันไปดูใช่เว้ย
มีกี่ตัวว่าไปซื้อลูกป้อน
ทุก
เออ
มาประมาณรีได้มา
โต๊ะเลย กินเหมือนกันหมด
มึงจะออกตัว
แต่ตาม
แล้ว
แค่นี้
หลักฝรั่งเขาไม่
อีสานเนี่ยทำให้ยอดขายมันเนี่ยนะ
นกหัวจุกนกลูกป้อน
ทะลุเป้าชนิดจากบริษัทขาดทุนกลายเป็นกำไรเลย
ฮะ เฮ้ยก็ซื้อมานี่มันจะมาขายอะ
มึงเห็นไหมทุกวันเนี่ยที่มันโฆษณา
อืม
โอ้นกแมวเกลียด
เนี่ย มันถือว่ามันเป็นการตอบสนองกับ
นกเรื่องเยอะ
สองตัวห้าพัน
สังคม มันก็จะไปจ้างบริษัทโฆษณาทำสวยๆ
ไม่เอานกนกเรื่องเยอะไม่เลี้ยง
ชั่วโมงป้อนทีป้อนทีตอนเนี้ย
ไม่มีการโฆษณาผลิตภัณฑ์
โอ้เรื่องมาก
ตอนนี้มันโตบินได้แล้วมันจะมันจะไป
แล้วก็ตบท้ายรีเจนซี่ จบ
อืม เพราะว่าที่เมืองนอกเขาไม่ได้กินอย่างนี้ใช่ไหมเขากิน
ฮะ
ไม่คือคือบารันดีเนี่ยเขา
เพียว
ปลาได้ไหม
จะกินเพียวๆอ่า
ๆทุกทุกบรันดีอะนะ
ทุกบารันดี แล้วก็วัฒนธรรมเขาเนี่ยบารันดีเนี่ย
ทำมาแล้วไม่เอา เลี้ยงปลา
เขาก็จะไม่ได้กินกระโหกกระหาก
มีปลาสวายปลาอะไรพวกเนี้ยใส่บ่อให้มันตกกันแหละ
เขาจะหลังหลังที่ คือดินเนอร์มื้อมื้อเย็น
อืม
กินไวน์
มันตกไม่ได้หรอกครับ
พอกินเสร็จผู้ชายก็เข้าไปใน
ข้าล่อข้าตัวเอง คือมันตกเอาเหล้ามัน รินด้วย
ใน
หวังตกแหนมสนุก
ห้องสมุด แล้วก็เจ้าภาพก็จะเอาบาลันดีมาเทหนักทางดม
จริงๆต้องทำบ่อปลา
เพราะฉะนั้น
อืม
จริงๆอะ
เจ้าภาพเนี่ยบาลันดีขวดหนึ่งนะ
ทำให้คุ้ม เรา
ปีหนึ่งแม่งยังไม่หมดขวดเลย
ดูทำมาสิบปี
เองทำอย่างนั้นไม่คุ้มทำแบบกู
เพราะแม่งก็ดมดมกันกินนิดๆหน่อยๆ
กูรอหลายแสน
เสร็จแล้ว
อืม
มันมาบูมที่ฮ่องกงเว้ย
จริงๆนะไปดูไอ้
อืม
คนฮ่องกงแม่งนิยมกินบาลันดี
ไอ้ราคายอดไอ้ราคาต้นทุนที่ซื้อปลา
แล้วแม่งก็กินแบบเอเชีย
อืม
บ่อยๆนะมันจะหาย
ซดกันโฮกห้าโฮกห้า
ว่าเราต้องเลี้ยงมันก่อนสิ
ผสมโซดาน้ำ
ไม่ผสมเลยคือ
ไปเลี้ยงมาก่อนดิ
อ๋อ
เองจะเอาปลาซื้อ
คอแข็ง
มัน
ใส่
อืม
มัน
อะก็ตก
มันซื้อใส่
มันอย่า
อะเจ๊ง
ด้วยพอทำ
คุย
มันเป็นเรื่องเล่าเรื่อง
ไปทำไปมัน
ซื้อใส่เจ๊ง
จริงนะ ไอ
ซื้อมาโลห้าสิบปล่อยโลห้าสิบเจ๊ง
เจ้าของบาลันดีที่ฝรั่งเศส
คือไม่ทันหรอก
อืม
นี่เรามีปลาเก่าอยู่ไง
มันเดินทางมาตรวจตลาดที่ฮ่องกง
ถ้ามีปลาเก่าอะได้
มันเห็นคนคนฮ่องกงกิน
แล้วเดี๋ยวปลาเก่าหมดมันก็ต้องซื้อ
แม่งก็เป็น
มันไม่หมดหรอกเพราะปลาไม่กินก็เบ็ดหรอก
คนที่แสบมากอะ่ะ มันประกาศกลางงาน นี่แหละ เป็นวิธีกินบาลันดีที่ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
ว้า
ปลามงนี่คัน
ใช่
ว
หนึ่งเป็นร้อย
แล้วกูเนี่ยเจอคนหนึ่งไอ้ปี
แล้วให้ปลาด้วย
ไอ้อะไรวะมันกูเรียกมันไอ้ปีเตอร์ปีเตอร์ มันเป็นคนฮ่องกงนะคนจีนฮ่องกง
อืมอืม
แล้วมันก็เข้ามาเป็นผู้รับเหมาในเมืองไทย
นี่เราทำก็เพี้ยนทำสนุก
อืม
ทีนี้ช่วงนั้นบริษัทที่กูไปอยู่เนี่ย มันไม่มีคนพูดฝรั่งได้ไง
วันก็รับอ่ะห้าร้อยห้าร้อย
อืมเข้าตลาด
กูไม่ได้อยู่ฝ่ายขายแต่กูกลายเป็นต้องดูแลไอ้ปีเตอร์
แน่นอน ปลาก็ไม่ออกปลาออก
อืม
อ้าวพอไอ้ปีเตอร์มาเนี่ยไอ้พวกเซลล์มันก็มาเรียกกูพี่พี่ช่วยหน่อย
กูช่าง แน่ปลาออกกูช่าง บางคน
กู
อืม
มาตกสนุกสนุกเอา
ก็คุยคุยคุย
กูละไปมันติด
ลูกเต้ามา
อ่าไอ้ปีเตอร์
ติดรีเจนซี่
ซื้อของกินแล้วก็ตกปลาสอง
ก็ชอบพอกับกู
กูติด
อืม
มันก็
คัน
รีเจนซี่เพราะมัน
จะแจง
ร้อยละคัน
เชิญกูไปกิน
อืม
มันก็เสียหาย
มันมาใหม่ ๆนี่มันมันยังไม่ได้เช่าบ้าน
เพราะโหจะมาเลย
ค่าคันจะเท่าไหร่
อยู่มันนอนโรงแรมนะ
ครับ
อืม
อ่า ก็เชิญกูไปกินมื้อเย็นที่โรงแรมกับมัน
ที่บอกนะคันละร้อยยังไม่เคยคุ้มอ่ะ
อืม
มันก็
แต่ปลาปลานี่เราไม่ให้แล้วตอนนี้ไม่ให้แล้ว
เปิดไอ้ มันไม่ได้กินเรเจนซี่ มันกินขวานหงาย
การช่างออกมันก็มีราคา
อ๋อก็มันก็บาลันดีแหละ
โลห้าสิบ
เออเป็นบาลันดีเกรดสูงกว่า
มี ช่าง
อืม
ใช่
ออกก็ได้เราให้
แม่งเท
ทำไมจะช่างออกไม่ได้ซื้อไอ้ปลาจากไอ้บางปลา
แก้วบาลันดีอะ
อืม
แม่งเททีเต็มแก้ว
ที่แปดริ้วนะ
แก้วมีตูดไอ้นี่มี
ปลา
ไอ้ไอ้ที่มีก้าน
ก้าน เออ
ปลา
จับอะเออ
เออ
ตัวใหญ่อะปลาไอ้พวกไอ้
แล้วแม่งก็ ซดทีเดียวหมดแก้ว
เออ
อือหือ
อืมเก่งเว้ย
กูเห็นมันปั๊บกูรู้เลยว่า
พวกปลาไอ้เนี่ยไอ้ปลาที่ตลาดนั่นอะปลาไอ้ปลานิลอะ
คืนนี้กูต้องระวังแล้ว กูก็ค่อยๆจิบค่อยๆจิบมันก็
ปลานิลใหญ่ๆนะซื้อทีทั้งคันรถโลมึงจะสามสิบแปดบาท
เออ
เองเองรู้เปล่าใส่ไปแล้วมันตาย
ปรากฏว่า มันมาเป็นผู้รับเหมาอยู่เมืองไทย
นี่แสดงว่ามึง
ตายครึ่งครึ่งๆอ่ะ
ดื่มอย่างเงี้ยทุกวัน
มึงอะเนี่ยประสบการณ์น้อยกว่ากู
ไม่ได้กลับฮ่องกงเลย
เอาก่อนมึงมึงจะมึงยังไงมึงทำไงมาถึงก็ปล่อยไปเลย
สิบสองปีต่อมาก็ตับแข็งตายอยู่เมืองไทย
ก็ก็ไม่คอกใส่ไปใส่ไงมันมาเป็นตู้อ่ะเป็นคันอ่ะ
โอ้โหจบข่าว อืม
ไม่ต้องคุยว่าปลาเป็น
เสร็จ
ปลา
ปลา
นึก
เป็น
ปลาเป็นคือว่าเรามาถึงจะทำปลากระชังใหญ่ๆแล้วก็พ่นน้ำไว้
ว่าเก่งไอ้เหี้ยกินรุนแรง
แล้วหลังๆมันก็
ปั๊ม